ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบอีกรอบ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงอากาศเย็นๆเนาะ
อีกรอบ
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเป็นวันที่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด นะครับ
เฮ้ยมือที่แปดได้ล่ะ
แมนอยู่
เออบอกว่าจะเสียง
อ่า <laughs>
โอ้ยนอ
ครับนะ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะในทาง
ครับผม
Facebook นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาอุดหนุนเรา
ครับผม
วันนี้และที่ผ่านมาหลายๆวันนะครับ เเห็นช่างอาทิตย์วันนี้ขายของ
ครับ
เอ่อมีลูกค้าอยากได้ยางปียางป้ายแดง
ใช่ครับ
คุยช่างอาทิตย์ว่าอยากได้เป็นยางป้ายแดงคุยกันเรื่องปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
อ่าแต่พอมาตกลงเอาปีอะไรนะ
อ่าราคาราคาได้ปียี่สิบเอ็ด
เอาเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ราคาตกลงกันเรียบร้อย
ตกลงเรียบร้อยในราคานี้
ได้ ในราคานี้
ปีพศอะไร
ได้ยางปียี่สิบเอ็ดแต่พอเวลาจะใส่เอา ไปเอายางปียี่สิบสองซึ่งราคามันคนละราคากัน
ครับ
ไอ้ต้นนั้นปียี่สิบสองราคาต้นทุนมันแพงกว่า
ครับ
แต่เขาอยากได้ ปียี่สิบสองในราคาปียี่สิบเอ็ด
อ๋อโอ้แต่นี่เราก็เจอบ่อยช่างจันก็เจอนะ
เจอ มันเป็นการค้าขายที่ต้องเจอทุกคน
การค้าขายพ่อค้าแม่ค้าเจอหมดอ่ะ
เจอหมดเจอหมด
อ่าคุยคุยราคาเกรด บีแต่พอเอาเอาเกรด
ใช่เอาเกรดเอ
เอ
ใช่
เอ๊ะปัญหาแบบนี้เราก็เจอบ่อยเนาะ
เจอเจอบ่อยเจอ
ก็อยากให้เอฟ ซี แบบว่าเข้าใจเรานิดนึงเนาะ
ครับผม เห็นเห็นใจ คนทำงาน ตาดำๆรูปหล่อๆหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ <laughs>
คือเราก็ทำงานด้วยใจ
ครับ
กำไรเรา จริงๆเราก็ได้น้อยหรอก แต่ว่า
ครับ มา
การการการใส่ใจของเราคือมันมันเกินร้อยอ่ะ
ครับ
เนาะเราก็เป็นห่วง เอฟ ซี ราคาที่ของ
แล้วเขาเริ่มไงบ้าง
ของที่มันมัน มันแพงเราก็พยายามหาไอ้ของที่ถูกที่สุดมาให้นะ
ใช่ครับเพราะช่วงนี้เรากำลังควานหาซื้อของดีราคาถูกเพื่อมาจัดโปรให้
และมี
เอฟ ซี เรา
ที่สำคัญนะยางยาง Bridgestone ตัวนี้นะ ตามท้องตลาดไม่มีประกันนะพี่
ใช่
แต่ จันทร์เสวตเราประกันให้นะ
จริงครับยางป้ายแดงเรารับประกันให้ทุกตัว
ใช่ใช่
ครับรับประกันยางบวมนะไม่มี
สองปี
เอฟ ซี คนหนึ่ง
ครับผม
วิ่งไปนะใส่ยางป้ายแดงเราไป ใส่ยางป้ายแดงเราไปจากนั้นนะครับไปเหยียบขวดเหล้าขวดเบียร์แล้วเป็นแผลนิดหน่อย
ครับ
และจะขอเปลี่ยนเอาเส้นใหม่ฟรี แบบนี้ก็มีนะครับ
ครับผม ก็ก็ก็ตัวนี้ก็คือคือมันเป็นการ
ครับผม
คือตัวนี้ก็คือแต่เราบริการด้วยใจ
ครับผม
เราก็ยินดี บริการเปลี่ยนให้ขนาดเราไม่ได้ป้องกัน รับประกัน อุบัติเหตุนะ
ครับผม
แต่ด้วยด้วยด้วยอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น เราเห็นอ่า เอฟ ซี ตั้งใจมาจริง ตั้งใจมาจริงเราก็บริการจริงเราก็เลยเปลี่ยนให้ ตัวนี้ต้องเป็นเคส by เคสนะครับไม่ใช่ทุกเคสนะ
ครับ ครับผม
คือด้วยด้วย ตามสถานการณ์นั่นแหละ
ครับผม
เนาะอย่างพี่เทวดาเคยเจออะไรบ้าง
ครับผม ก็พี่ก็จะเจออยู่แต่ว่านิดๆน้อยๆ
มามาเดี๋ยวพี่พี่เข้า สลับกัน มือมือมือกล้องคนเดียวกัน
เอาให้ช่างจันก่อนเอาช่างจันก่อน
อ่า
ช่างจัน
นะ เอฟซีเนาะ
เอาช่างจันมา
ได้ครับ
อ่ะมีอะไรจะถามไหมเนี่ย อ่าถามมาได้เลย
ครับก็คือ ก็คือว่าเหตุการณ์พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทางช่างจันมีแนวทางอะไรที่จะป้องกัน
ครับ
ที่จะป้องกันหรือ
หรือว่า ยังไงบ้าง
แนวทางป้องกันเราก็คิดอยู่
เราคิดอยู่
แต่สิ่งที่ผมคิดมากกว่านั้นคือทำยังไงจะได้สินค้าดีให้กับ เอฟ ซี
อ๋อ
ทำยังไงจะได้ของที่มีคุณภาพให้กับ เอฟ ซี
ครับผม
ทำยังไงก็ได้ให้ทีมงานเราทำออกมาแล้วให้งานออกมาดีแล้วก็ให้มันสมกับที่
มันดีที่สุด
เอฟ ซี ได้มาหาเราตั้งไกลบางคนมาจากต่างจังหวัด
เอาง่ายๆว่า ให้มันสมกับ เอฟ ซี ที่บุกบั่นเบิกหน้าเบิกตาอยู่ไกลแสนไกลขนาดไหนก็ยังคิดถึงพวกเรา
ใช่ครับ
ไอ
ยังน้อมมาหาพวกเราพวกเราก็น้อมรับ
ครับ
ใช่
คารวะทุกๆท่าน
ผลสรุปแล้วนะไอ้ที่เราป้องเอ่อเราจะหาวิธีการแก้ไขพวกนั้นน่ะไม่มีครับแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะหาสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี ต่างหาก
ครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้เราเราแค่ มันไม่รู้จะป้องกันยังไง
ในส่วน ในส่วนที่เกิดขึ้นมานี้พวกเราก็เก็บนิดๆนะครับเก็บนิดๆนะครับ
ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเลยฟัง
เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้
เมื่อเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เอฟซีฟัง เล่า เอฟ ซี ฟัง
มีอยู่วันหนึ่ง เอฟซี
ครับ
ครับ ลูกค้าขับรถเก๋งฮอนด้า
ครับ
ป้ายแดงโหลดเตี้ยมาเลยนะ
ครับผม
โหลดเตี้ยมาเพื่อจะมาตั้งศูนย์
ครับผม
ตอนขับขึ้นนะครับ ลูกค้าเป็นคนขับขึ้นเครื่องตั้งศูนย์
ใช่ครับ
อ่า
แต่พอถอยลง
พนักงานขับลง
ไม่ใช่ เออใช่ ตอนขับขึ้นเจ้าของรถขับขึ้นพอถอยลงพนักงานขับลงปุ๊บแล้ว
พอเขาตั้งศูนย์เสร็จเขาต้องไปลอง
ใช่ ทุกครั้งที่เราตั้งศูนย์เสร็จเราก็ต้องขับรถลงจากเครื่องตั้งศูนย์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
มีไหมที่ตั้งศูนย์เสร็จแล้วไม่ขับลง
อ่าก็ต้องขับลง
ไม่ไม่มี
พอขับลงมาปุ๊บปรากฏว่าตอนลงเนี่ยมันไปโดนอะไรตรงเหล็กใต้ท้องรถ
คีบ คีบแล้วป้องกันความร้อนขึ้นสู่ห้องโดยสาร
ใช่
เป็นรอย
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 แล้วเป็น
จากนั้นทางเรารับผิดชอบเป็นหมื่นครับพี่น้อง
ครับ รับผิดชอบเป็นหมื่นนะครับ
ใช่ครับ
รับผิดชอบเป็นหมื่น
แต่เราแต่เราโดนแค่แผลเดียวนะแต่ใน
รับผิดชอบเป็นหมื่น
ใช่
ในท้องท้องรถคันนั้นลายลายทั่วหมดเลยนะ
ก็เลยอยากจะฝากว่าเอฟ ซีเนาะรถท่าน
อ่า
ไม่ว่ากัน
ใดที่จะมาตั้งศูนย์
ถ้าเตือนไปเราขออนุญาตเนาะ
ถ้ารถเตี้ยๆ ก็ขออนุญาตให้เจ้าของรถขับขึ้นเอง
ครับ
หรือ
ขับลงเองเมื่อวานรถตู้ไอ้โม่งคอมพิวเตอร์เมื่อวานสดๆเลย
อ่า
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องเจ้าของบอกว่ามาทางไกลต้องตั้งศูนย์มาแล้วต้องตั้งถ้ามาแล้วไม่ตั้งผมไม่ยอม
อืม ครับ
แต่ช่างไม่กล้าขับขึ้นให้ลูกค้าขับขึ้นเอง
ครับ
ครับ
อ่า
ทีนี้ผมก็เหล็กไปลองรถวิ่งเหยียบเหล็กขึ้นไป
ครับ
แล้วเจ้าของรถเหยียบคันเร่งแล้วล้อมันฟรี
อ่า
แล้วเหล็กตัวนี้มันวิ่งปิ้วไปตรงนี้
ตี
เกือบโดนขาช่างหมูเหล็กชิ้นนั้นอ่ะมันลอยไปเลย
อ่า ครับผมลอยไปเลย
ผมเกือบโดนขาเขา
ครับ
อืมช่างหมูที่ดูแลรถ
ไอ้คนที่ดูแลรถอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วทีนี้ พอมันเหล็กมันลอยไปปุ๊บแล้วรถก็หล่นตุ๊บลงมา
อืม
ไอ้คานข้างบนอ่ะมันค้ำกับ หอยยกรถ
กับกับหอยกับหอย
เพราะรถเขาเตี้ยจัด
ครับผม ครับ
มันขึ้นไม่ได้ก็ต้องเอาเหล็กรอง
อืม
แต่จังหวะขับขึ้นเขาขับไม่เบาไงมันต้องค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปใช่
อันนี้เขาเหยียบเขาเร่งปุ๊บล้อมันหมุนทำให้เหล็กมันวิ่งออกมาข้างนอก
อืม
เพราะว่าเหล็กที่เราเอามาลองสะพานอ่ะเราไม่ได้เชื่อมติดไว้
ไม่ได้ทำถาวรใช่เรา
ไม่ได้ขันน็อตติดไว้แค่วางเฉยๆเพื่อเอารถวิ่งขึ้น
เรา เราทำเผื่อเพื่อให้รถคุณขึ้นได้เท่านั้น
ใช่
ครับ
แต่ทาง เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะฮะสรีระของรถท่านมันต่ำเกินไปเพราะต้องเห็นใจเราด้วยเนาะ
แต่ก็ครับ ทีนี้รถพี่เขาก็ ข้างล่างก็เป็นรอย
ใช่ครับ
แต่พี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้ไขเองได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นรอยข้างล่าง
อืม
ครับ
อ่า
แต่เจ้าของรถใจดีมากผมดีใจที่ว่าเจอ เอฟ ซี แบบนี้
ขอบคุณครับ
ตบมือให้ตบมือให้ครับ
อ่าไม่ไม่เอาเรื่องเอาราวกับเรา
เออขอบคุณไปถึง
ครับ
เอฟ ซี ท่านนี้ด้วย
ต้องขอบคุณท่านนี้ด้วยที่ว่า
เออ
ไม่เอาเรื่องเอาราวกับเรา
ครับที่
ครับ
แต่ต้องต้องขอความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ท่านอื่นที่รถเตี้ย
ใช่ครับ
ท่านอาอาจจะพิจารณาว่า
คือ
มันขึ้นได้ไหมไม่ได้ไหมมาดูสรีระของ
ครับ
ครับ
รถท่านกับพื้นที่การทำงานจริงๆ
ครับ แล้วก็ทีนี้เราอยากจะ
เราอยากช่วยแต่ว่าเรา
เราอยากจะใช่อีกเรื่องหนึ่งเนาะช่างอาทิตย์อีกหนึ่งเด็กนะว่า
ครับ
ถ้าใครรู้ว่ารถตัวเองเตี้ยมากจนเกินไปและสเกิร์ตเตี้ยจนเกินไป
เออ ต้องบอกช่าง
อยากจะมาตั้งศูนย์กับเรา ผมว่าไม่ต้องมาดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งแหละครับ อย่างที่บอกว่ารถทัวร์เมื่อกี้
ขึ้นไม่ได้
สมมติท่านอยู่ที่ สระบุรี
อืม
รถเตี้ยๆจะมาตั้งศูนย์แต่พอมาแล้วมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้มันจะเสียเวลาท่านนะ
มัน เสียเวลาท่าน
อืม
ที่เราบอกนี่ไม่ใช่ว่าเราปัดงานทิ้ง
เราผลักภาระเราผลักภาระไม่ใช่นะ
แต่เราบอกว่าไม่อยากให้เสียเวลา
สมมุติว่าท่านมาแล้วท่าน ตั้งศูนย์ไม่ได้ล่ะ
ใช่
ท่านคิดยังไง
ใช่
อืม
แล้วท่านเสียเวลาทั้งค่าน้ำมันทั้งเวลา
ใช่ครับ
เราอยากบริการท่านเต็มที่แหละแต่ว่า
มันเตี้ยจริง
โดยศักยภาพของรถ
ๆใช่ครับ
สรีระมันขึ้นไม่ได้เนาะเราก็ต้องขอไป
ถ้าแต่ว่า ใช่ครับก็เลยบอกกันตรงๆเนาะ
อืม
ครับผม
โชคดีที่รถตู้เขาไม่คิดเงินเราแต่รถเก๋งนั้นเขาไม่ยอมเขาคิดตังค์เราเป็นหมื่น
ครับผม
ครับ
ก็เราก็ยอมจ่าย
เราก็ยอมจ่าย
ก็ต้อง เพราะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าเราเป็นคนถอยลง
อันนี้คือเล่าให้
ใช่ เล่าให้ฟังเล่าสู่
พี่น้องญาติพี่น้องของเราทุกคนได้ฟังกันนะครับอืม
นั่นคือนั่นคือประสบการณ์ที่ผ่านมา
เออ
ครับ
คือไหนๆพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่จะมาใช้บริการทางร้านเราก็ขอความอนุเคราะห์นะครับให้เห็นใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับอนุเคราะห์อนุเคราะห์อนุเคราะห์ครับผม
ครับผม
คือให้ขอสิ่งที่คำว่าเป็นกันเองนะครับเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องกันดีกว่าเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ครับผม ครับผมครับ
สิ่งไหนที่เราจะช่วยท่านได้เราก็จะช่วยท่านไป
เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่และเต็มใจ
นะครับเต็มที่นะครับ สิ่งไหนที่พวกท่านจะพออนุเคราะห์เราก็หยนหยนกันไปบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เรามาฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องทางบ้านนะครับเออเราก็ยังยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ใช่ครับ
เราเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันนะ
ครับ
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 สิ่งใดขาดตกบกพร่องจากร้านจันทร์สวิต พวกเรา ร้านจันทร์สวิตและทีมงานขอน้อมรับไว้ในร้าน
ครับ
ครับ
เพราะเราเป็นฝ่ายบริการ
ขอ อภัย
ขออภัยโทษ
มณี
อภัยทาน
มณี
ครับ
มณีแสงมณีสีทุกอย่างเราน้องผิด
ศรีสุวรรณ ขออภัย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้เอฟ
มณีศรีสุวรรณสินสมุทรสุดสาคร
ซี แล้วก็ F เอฟ ซี แล้วกว่า เอฟ เอฟ เลยนะ
ครับ
เอฟ ซี และ เอฟ
อ่า
ซี อะไรนะ
ครับผม
โปรดให้อภัยพวกเราแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ ให้ความไว้วางใจร้าน
โอ้มี เอฟ ซี ถามมาว่าคือว่าแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี แท้ว่าซั่น
F F ยังก่อน
เอฟเอ ก็มีครับ
บ่แม่นยุ่งเด้บ่สิซี่ดูว่าซั่น
อ่ะก็
ครับบ่แม่นยุ่งหรอกครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ เอ ด้วยนะที่มาใช้บริการ เอฟ เอ เอฟ ซี หรือทุกท่านที่มาใช้บริการร้านเรา ก็เหมือนญาติพี่น้องเรา
นั่นนั่นนั่นคือแบบ
ครับ
นะครับ
ผมสังเกตว่า
เหมือนคุยกันแบบ
เอฟซีที่มามันเหมือนกับพี่น้องกันเลยพี่น้องผมว่าพี่น้องแหละ
เหมือนรู้จักกันมาเป็นปี เหมือนรู้จักกันมาเป็นเดือนเป็นปี
อ่า
คุย
ผมว่า
ครับ
กันแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
พี่น้องไม่ชัดๆนี่แหละ
ครับผม
นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะมาที่นี่นะครับก็เปรียบเสมือนให้พวกท่านคิดว่าพวกท่านมาหาญาติพี่น้องมาบ้านนะครั่บมาที่นี่พวกท่านก็ได้กินข้าวกินปลานะครับ
ใช ใช่ ครับผม
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนะคร
เอาแฟน
ครับนี่
ับ
ครับ
นี่ครับร่างไข่เขาไข่ปลา
ครับร้านขายข้าวขายปลานะครับ นะครับ
ครับ
สิ่งไหนที่เราบริการไม่ทั่วถึงเราก็ขอ
ก็ขออภัยไว้ที่นี่
ขออภัยไว้ที่นี่นะครับ
ด้วย จากใจจริงทีมงานจันทร์สวิตนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
คนที่อยู่ในหน้ากล้องนี่ใส่หมวกคือสร้างอาทิตย์
ครับ
ไป
คนคนนี้คือสร้างจันทร์
คนนี้ครับ ครับผม
ไอ้ลอกไง
คนที่จับแม่งกระสับ ไทยคือสร้างแหมครับผม
ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีคร
ก็นี้ ขอกัล่าวคำว่าสวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีครั
ปี
บ
ใหม่
ขอบคุณครับ
เอา